สวัสดีครับผมพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนทุกคนทุกท่านนะครับผม เสริมหล่อซะหน่อยนะครับผม แต่งตัวซะหน่อย กับบรรยากาศนะครับผม ยามแลงติดกับภูเขานะครับ อันนี้ที่นี้เป็นที่ นี่ครับผม น้ำกิน น้ำใช้ น้ำอาบของเรา พวกเรานะครับผม นี่บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ ตอนเย็นๆ บรรยากาศเนาะ ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับพี่น้อง อันนั้นเป็นดวงอาทิตย์ที่จะอัสดงนะครับผม จะลับขอบฟ้า มันจะลงจากไม่ติดกับภูเขานะพี่น้อง นี่ภูเขาครับ มันบรรยากาศที่สวยงามมากเลยผม นี่คือน้ำใช้น้ำอาบของพวกเรานะครับผม แล้วก็มีคนลงเล่นด้วยนะพี่น้อง เนี่ย ครับผม เล่นน้ำ น้ำใช้น้ำอาบของพวกเรา จะพากันมาเอาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่คือเครื่องดูดน้ำนะครับผม นี่เป็นรถดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำไปใช้นะครับ ไม่ใช่ดูดอย่างอื่นนะครับผม ดูดน้ำไปใช้อย่างเดียว กับบรรยากาศที่อันที่ก่อนอาทิตย์จะอัสดงนะครับผม จะแรมลับขอบฟ้าไป ก่อนที่จะฟ้าสางพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะพี่น้อง กับบรรยากาศให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่รักฮักแพงที่มากดถูกใจกดไลค์ให้นะครับ ขอขอบบุญขอบคุณนะครับผม ครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับผมในบรรยากาศ นี่ที่ริมหนองครับผม ก็น้ำใช้น้ำอาบของพวกเรานะครับ ที่กันต้องอยู่นะครับผม อีกยาวครับ งานนี้ยาวไกลครับผม ให้ชมบรรยากาศไปด้วยกัน ก็ไม่มีอะไรจะมากครับผม ตอนนี้เขาก็กำลังเซ็ตรถเซ็ตลา ทำอะไรต่างๆ เตรียมพร้อมพักผ่อน พักผ่อนกายา เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้มีแรงสู้ต่อในอนาคตนะครับผม ที่จะเอาเงินไปใช้จุนเจือครอบครัว แต่ละครอบครัวแต่ละบุคคล มันก็มีความแตกต่าง แล้วก็ไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องเนาะ ก็พูดกันง่ายๆครับผม นี่เป็นบรรยากาศติดภูเขานี่จะเห็นกันได้สวยงามมากเลยพี่น้อง ถ้าเราเห็นด้วยตาเปล่านะ อันนี้เป็นกล้องก็ให้พี่น้องได้ดูคร่าวๆกันไปครับผม เนี่ยครับผม บรรยากาศภูเขาอันสวยงามเนาะพี่น้อง เนี่ยครับ ติดกับภูเขานะครับผม บรรยากาศของคนรถอย่างพวกเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเกินไปกว่านี้ นอกจากที่ว่าหาอยู่หากินหาใช้นะครับผมพี่น้อง เพื่อจุนเจือครอบครัว แต่ละครอบครัวแต่ละบุคคล มันมีภาระหน้าที่ต่างกัน ต่างกันไปนะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศอันนี้ก็มาเสริมหล่อนะครับผมด้วยหนองที่ริมหนองเนี่ยครับ มาเสริมหล่อนะครับผมเพราะว่าเสริมหล่อซะหน่อย เสริมหล่อกันซะหน่อยครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมจะขออนุญาตอำลาพาจากพี่น้องป้องไปสุขุสุคนที่รักหักแพง ที่มาขอบคุณนะผมที่มากดไลค์กดอะไรก็ดวงอาทิตย์ก็รับขอบฟ้าลงไปแล้วผม เอาคลิปนี้ก็อย่างไรผมอำลาพาจากพี่น้องป้องไปสุขุสุคนที่รักหักแพงกันนะผม สวัสดีครับ